สวัสดีค่ะ พบกับข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกา นายกนพิษประดับการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางชลิดาพัฒนกิจ นิติกรชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาฟื้นฟูแหล่งน้ำคลองคูพายเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ คลองคูพายตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายอภินันท์เผือกผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธี วันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายกันตพิษประดับการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชมอบหมายให้นางสาวจารุวรรณขุนวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ บูรณาการร่วมกับผู้แทนจากสถานีตำรวจภูธรกะปาง ผู้แทนจากสาธารณสุขอำเภอทุ่งสง และผู้แทนจากอำเภอทุ่งสง ในการดำเนินตามนโยบายค้นหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติด โดยการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดของลูกจ้าง ณ สถานประกอบกิจการในพื้นที่อำเภอทุ่งสงเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้สถานประกอบกิจการมีระบบการจัดปัญหายาเสพติด ในกลุ่มผู้ใช้แรงงานให้มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับโทษพิษภัยของผลกระทบที่เกิดจากยาเสพติด โดยมีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน ยี่สิบเก้า คน ทำการสุ่มตรวจปัสสาวะจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ผลจากการสุ่มตรวจพบสารเสพติดในปัสสาวะจำนวน หนึ่ง คน โดยสถานประกอบกิจการจะดำเนินการให้ลูกจ้างเข้าสู่กระบวนการคัดกรอง และบำบัดรักษาของโรงพยาบาลต่อไป วันที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกนพิษประดับการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางจารุวรรณขุนวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมบูรณาการตรวจแรงงานในเรือประมงทะเลร่วมกับหน่วยงานป้องกันและปราบปรามประมงทะเลปากพนังนครศรีธรรมราช สำนักงานประมงจังหวัดนครศรีธรรมราช สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคนครศรีธรรมราช สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อป้องกันแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าว การค้ามนุษย์และการปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดยตรวจสอบเรือประมงจำนวน เจ็ด ลำ มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด คน สัญชาติไทย สี่สิบเก้า คน สัญชาติเมียนมา เจ็ด คน สัญชาติลาว หนึ่ง คน วันที่ สอง ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกันตพิชประดับการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้ข้าราชการและพนักงานราชการ เข้าอบรมสัมมนาโครงการยกระดับขีดความสามารถในการตรวจเรือประมง และแรงงานในเรือประมง ของผู้ปฏิบัติงานศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออก ณ โรงแรมเรือรัชดา จังหวัดตรัง มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออก มีความรู้ความเข้าใจการปฏิบัติตามคู่มือการปฏิบัติงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเพิ่มพูนทักษะการตรวจการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน ขั้นตอนทางอาญา ขั้นตอนทางปกครอง สามารถเชื่อมโยงการทำงาน สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างข้าราชการตำรวจ ผู้ปฏิบัติงานศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออก และหน่วยงานของรัฐอื่น ที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออก วันที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกันตพิชประดับการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางวิลาวัลย์สุวรรณโกไสย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และสร้างการรับรู้ในการป้องกันปราบปรามการทุจริต และประพฤติมิชอบในหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมแก้วกัลยา แกรนด์บอลรูมชั้นสอง โรงแรมดิกอ จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายศรัทธาทองคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธีเปิด
วันที่ สาม ถึงวันที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกันตพิชประดับการ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวปัทวรรณสั่งช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมโครงการการฝึกอบรมหลักสูตร การฝึกอบรมเพื่อแต่งตั้งเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมาย ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์รุ่นที่ หก พนักงานเจ้าหน้าที่รุ่นที่ หกสิบห้า ณ โรงแรมดิเอมเมอรัลด์ กรุงเทพมหานคร มีนายวรรณรัตน์ศรีสุขใส รองปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิด มอบประกาศนียบัตร และปิดการอบรม มีผู้เข้าร่วมการอบรมทั้งหมด สี่สิบสาม คน
การให้บริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ตรวจสอบความถูกต้องของสัญญาจ้าง เพื่อให้เป็นไปตามแบบสัญญาจ้างลูกจ้างในงานประมงทะเล แบบปมหนึ่ง ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องออกหนังสือคนประจำเรือ ตามกฎหมายว่าด้วยการประมงทะเล พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการตรวจสอบเอกสารและสัมภาษณ์แรงงานต่างด้าว โดยใช้แบบตรวจคัดกรองเบื้องต้นการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน กระทรวงแรงงานแบบรบหนึ่ง สถานประกอบกิจการจำนวนห้าแห่ง ลูกจ้างหกคน เป็นสัญชาติเมียนมาห้าคน และสัญชาติลาวหนึ่งคน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ขอบคุณค่ะ